น้องเซนปิดตาอีลีซอนพาตุ๊กตาลี ปลาร้องไห้เลยปลาหัวเราะน้องเซนเอาปลาเลยน้องเซนเหมาะเลยน้องเซนปิดตา ปลาหัวเราะ น้องเซนปิดตาปลาหัวเราะ น้องเซนเราเบื่อยังเบื่อแล้วไปอยู่เลยนะโอเคเดี๋ยวเอาสิเปิดประตูเอพี่หอโอเคเข้าไปเลย เข้าไปเลยน้องเซน เฮ้ยรองเท้าหลุดไปแล้วกัน เอ๊ะอ๋อ หา ปิ้งปิ้ง ปลา เดี๋ยว ติดเจ้า ค่ะ ไปประตูแล้วทำยังไงดี ถ้าน้องเซนเราจะออกไม่ได้อ๋อ พี่หอมรู้แล้วคุณแม่เคยสอนไว้ว่าให้ไปที่หน้ารถแล้วก็บีบแตรคนที่อยู่ข้างนอกจะได้รู้ว่าเราติดอยู่ในรถไปกัน หนึ่งสองสาม
เสียงแตรมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมีเด็กติดอยู่ในรถ เด็กๆออกมาเร็ว เป็นยังไงบ้าง เก่งมากเลยลูก นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เก่งมากๆเลย
พี่หอมค่ะไม่ช่วยหนู
จ้าลูก
ก็ทำกับพี่หอมด้วย
ค่ะ